โอ้ หยาบครับ บอกเลยว่าหยาบกร้าน เป็นที่สุด เป็นที่สุด อืม comeback is real ครับ โอ้ ผมต้องไปต่อจริงๆเกือบหลับแต่กลับมาได้
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบ เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ติดการพนันนะจ๊ะ รู้มือนะวัยรุ่น พร้อมแล้วก็ไป
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Cat Lucky คนดีคนเดิมนะครับผมกับเกมสล็อตโรม่าของค่าย Joker Gaming นั่นเองนะครับ อี พี แรกทุนหนึ่งร้อยนะท่านผู้ชมมาดูกัน YouTube ชอบนะครับทุนหนึ่งร้อยทุนน้อยหวังว่าคนดูจะชอบด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมจะได้ไม่เบื่อนะ ดูกันไปยาวๆรักกันจริงต้องดูกันไปยาวๆฮัลโหล ไปครับ แม่ช่วงนี้มาค่ำหน่อยก็แล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ พยายามหาอยู่นะว่าลงเวลาไหนคนดู ชอบดูนะ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะท่านผู้ชมขอเตือนไว้ก่อนนะเพื่อความสนุกความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะ เพราะว่าลงช่วงนี้รู้สึกว่า คนดูจะ ไม่ค่อยมองเห็นนะครับผมการมองเห็นมันลดลงนะ ก็เลยปรับกลยุทธ์หลายๆอย่างอยู่นะท่านผู้ชมเออ โอ้โห เพิ่งตื่นสมองแบงค์จัดเลย ตอนนี้ อ๋อง <laughs> เออจัดเลยอะ ดูดิ มีกลิ่นนะเนี่ย มีกลิ่นตุตุ เป็นหกเลยแล้วกันนะ ไป มับเขาให้ เลยแค่กล้าเก้าคลิกนะไปเร็วมากเลยครับท่านผู้ชม แป๊ะเดียวแป๊ะเดียวเหลือไม่ถึงสิบหมุน ยังไม่สองนาทีเลย ไวไปหรือเปล่าเนี่ย อืมบิ๊กวิน ก็ไม่ได้เห็นแต่อย่างน้อยก็มาให้ชื่นใจหน่อยตั้งหลักตั้งฐานนะ <laughs> ขอตั้งหลักหน่อยเว้ย โลมาสักหมัดดีไหมเนี่ย สักหมัดมีไหมเนี่ย บิ๊กวินมาเต็มๆครับเข้มๆเลย ของดี ของดีทั้งนั้น ไปกันต่อ เออจะเออทั้งที อือหือ จะไหลยังไงครับนั่น เหลือจะเชื่อเลยวะ ถ้าไม่ไหลจะเบ็ดเก้าเลยนะ ไป ผมต้องเติบโตครับ โอ้โห ลุ้นเลย <laughs> ผมนี่ลุ้นเลยฮะ โอ้โห มาดีนะ แต่มาแถวหลัง เพื่ออะไร <laughs> งงอะที่ งงอะสิ ผมก็งง โอ้โห โอ้โห มงกุฎ ตัวแพงซะด้วย น่าโดนจริงๆ โอ้ หยาบครับ บอกเลยว่าหยาบกร้าน เป็นที่สุด เป็นที่สุด อืม Comeback is real ครับ โอ้ ผมต้องไปต่อจริงๆเกือบหลับแต่กลับมาได้ แม่แปลว่ามันยังเห็นใจเราอยู่นะ ถือว่ายังโชคดี มันคงเข้าใจเลยครับ ว่าเราต้องไปต่อ ไว้หน้ากันนิดนึงวัยรุ่น โทษทีว่ะ ของดีทั้งนั้น ใจนิ่ง นิ่งจัดอะ <laughs> นิ่งแบบนิ่งเงียบอะท่านผู้ชม โอ้โห นี่ ลุยดิครับ โอ้โห <coughs> ยอมอ่ะ ใครจะไปยอมเราแบบเมื่อกี้ โอ้โห big win มาสวยงาม comeback ว่ะ กลับมาจาก ปรโลกเลย ของดี ของดีทั้งนั้น ไม่ไหลแต่มาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ ไหลไม่ต้อง ที่หลองไม่ตั้ง เจอผมไหม ลกจัดเลย <laughs> หลุดรั่วเลย สวย นั่นแหละสวย free spin ไม่ต้องครับ มาแบบนี้ก็ดีใจ อือหือ ปลื้มปริ่ม ปลื้มปริ่ม โอ้โห อือหือ เริ่มแล้ว เริ่มเงียบแล้ว นี่ หมับ เฮ้ยคนดู แปลกๆแล้ว แปลกๆแล้วแบบเนี้ย ไหลหน่อยโอ้โห อยากให้ไหลเข้าฟรีหน่อยสักครั้งหนึ่งไป อือหือ งานหยาบของจริง ตึงนะฮะ เม้ม เม้มสุดๆ อี พี เป็น อี พี ที่ผมเม้มมากเลย เฮ้ย สู้เขา บ้านเรามันแรง ฮัลโหล โอ้โห โรม่า โอ้ ซึ้งใจเลยว่ะ อือหือ โอ้โห หมดสภาพเลยว่า โอ้ งอม ตอนแรก ก็เกือบแล้ว กลางๆมาดี แล้วก็เงียบยาวเลยท่านผู้ชม พอเบ็ดสูงหน่อยเงียบกริบเลยนะ ขับใจแต่ขี้หลังไม่ตั้ง
ขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน